บริษัท United Aluminium Industry จำกัด หรือ UAI เป็นหนึ่งในบริษัทผู้นำด้านการผลิตผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมประเภทเส้นชั้นนำของประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้ทำการจัดจำหน่ายไปทั่วประเทศไทย และส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลก อาทิเช่น เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย สิงคโปร์ และอินเดีย เป็นต้น ด้วยประสบการณ์ด้านการผลิตอลูมิเนียมมากกว่า 25 ปี และการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้ง โดยได้นำเครื่องจักรระบบการผลิตที่ทันสมัยจากต่างประเทศมาใช้ในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน ประกอบกับการบริหารงานด้านการผลิต และการควบคุมคุณภาพ โดยทีมงานผู้มีประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ทำให้ UAI ได้รับการรับรองด้านมาตรฐานคุณภาพจากสถาบันชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ อาทิ สถาบันมาตรฐานอุตสาหกรรม มอก. สถาบันส่งเสริมมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 2015 รวมถึงได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพสีจากบริษัทสีชั้นนำระดับโลก ในปัจจุบัน UAI ได้ผลิตอลูมิเนียมเส้นเพื่อตอบสนองการใช้งานของลูกค้าในงานประเภทต่างๆ มากถึง 40,000 โปรไฟล์ โดยมีผลิตภัณฑ์ถึง 28 กลุ่ม ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 5 ประเภทใหญ่ๆ คือ อลูมิเนียมเส้นชุบสี และสีลายไม้ต่างๆ สำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ และงานตกแต่งทั่วไป อลูมิเนียมเส้นสำหรับงานโครงสร้าง งานรั้ว และบานประตูหน้าต่าง อลูมิเนียมเส้นสำหรับงานอุตสาหกรรมรถยนต์ และเครื่องจักรอุตสาหกรรมต่างๆ อลูมิเนียมเส้นสำหรับงานด้านอิเล็กทรอนิกส์ อลูมิเนียมรูปทรงมาตรฐานต่างๆ เช่น ท่อเหลี่ยม ท่อกลม ฉาก เส้นแบน เพลา ตัว U และตัว T เพื่อการบริหารงานอย่างเป็นขั้นตอน และสะดวกต่อการควบคุมคุณภาพ บริษัทจึงได้แบ่งเป็นแผนกต่างๆ อย่างชัดเจน ดังนี้ ฝ่ายสร้างพัฒนาและแก้ไขแม่พิมพ์ มีหน้าที่ออกแบบแม่พิมพ์ในลักษณะต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ โดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบ 3 มิติ โดยบริษัทได้นำนวัตกรรมเครื่องตัดแม่พิมพ์อัตโนมัติที่ทันสมัยที่สุดจากต่างประเทศมาใช้ ได้แก่ เครื่อง White Cut เครื่อง CNC เครื่อง EDM เพื่อให้ได้แม่พิมพ์ที่มีมาตรฐานและตรงความต้องการของลูกค้ามากที่สุด ฝ่ายผลิตโรงรีด บริษัท UAI ได้นำเทคโนโลยีการรีดอลูมิเนียมด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ควบคุมด้วยระบบ PLC สามารถผลิตอลลอย 6082 6061 6005 6106 6063 6060 และ 1070 โดยสามารถผลิตอลูมิเนียมได้หลากหลายแบบ ขึ้นอยู่กับการใช้งานและความต้องการของลูกค้า ได้แก่ T1 T4 T5 T52 T6 รวมทั้งยังมีเตาอบที่ได้มาตรฐาน ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ทำให้มั่นใจได้ว่าอลูมิเนียมเส้นที่ได้มีมาตรฐาน และความคงทนตามลักษณะการใช้งานต่างๆ ในปัจจุบันมีเครื่องรีดอลูมิเนียมจำนวน 9 เครื่อง โดยมีกำลังการผลิตมากกว่า 3,000 ตันต่อเดือน ฝ่ายผลิตโรงชุบ UAI เป็นผู้นำในด้านการชุบสีด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์จากประเทศอิตาลี นอกจากนั้นยังมีการตรวจสอบคุณภาพโดยนักเคมีผู้เชี่ยวชาญ โดยสามารถชุบสีได้หลากหลายสี ทั้งแบบเงาและแบบด้าน อาทิ สีขาว สีทอง สีชาอ่อน สีชาแก่ สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว สีเทา และสีแชมเปญ ในความหนาตั้งแต่ 6-25 ไมครอน นอกจากนั้น บริษัทยังได้นำนวัตกรรมการขัดผิวและพ่นทรายมาใช้ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า และเพื่อเพิ่มความสวยงามของพื้นผิวอลูมิเนียม ทางบริษัทยังมีบริการเจาะ ปั๊ม คว้าน และการตัดชิ้นงานด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย มีความแม่นยำสูง ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับชิ้นงานตามความต้องการ ฝ่ายผลิตโรงพ่นสี UAI ได้ใช้เทคโนโลยีการพ่นสีฝุ่น ทั้งแนวตั้งและแนวนอนที่ได้มาตรฐาน โดยนำสีฝุ่นที่ได้รับการรับรองคุณภาพ จากผู้ผลิตสีชั้นนำของโลกมาใช้ในกระบวนการผลิต สามารถพ่นได้ทุกเฉดสีตามความต้องการของลูกค้า ชิ้นงานที่ได้จะมีสีสม่ำเสมอ คงทน ไม่หลุดร่อน ทั้งนี้โรงพ่นสีมีกำลังการผลิตรวมแล้วกว่า 2,200 ตันต่อเดือน นอกจากนี้ยังได้มีการผลิตอลูมิเนียมลายไม้ที่ลอกเลียนแบบจากไม้ธรรมชาติ โดยได้ผลิตลวดลายต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ได้แก่ ลายไม้สักทอง ลายไม้สักน้ำตาล ลายไม้มะค่า ลายไม้วอลนัท ลายไม้สน และอื่นๆ อีกมากมาย โดยผลิตด้วยเทคโนโลยีการพ่นสีที่มีมาตรฐาน โดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยจากประเทศอิตาลี ทำให้มั่นใจได้ว่า บริษัทสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทั้งคุณภาพและระยะเวลาการส่งมอบ ฝ่ายผลิตโรงหลอม สามารถผลิตอัลลอยได้หลากหลายเกรดตามลักษณะงานได้แก่ 6082 6061 6005 6106 6063 6060 และ 1070 นอกจากนั้นยังสามารถเลือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ตั้งแต่ 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่ง 4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 6 นิ้ว และ 7 นิ้ว และเลือกความยาวได้ตั้งแต่ 5.8 ถึง 6 เมตร โดยมีการตรวจสอบคุณภาพของสารประกอบทางเคมีอย่างละเอียดด้วยเครื่องสเปกโตรมิเตอร์ และมีการอบด้วยเตาอบโฮโมจีไนซ์โดยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมนีทำให้ได้ billet ที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน ในปัจจุบัน บริษัทสามารถผลิตอลูมิเนียมแท่งหรือ billet ได้ถึง 40,000 ตันต่อปี และยังสามารถผลิตอลูมิเนียมอินกอตอลลอยเกรดต่างๆ เช่น LM6 ADC 12 และ AC4B เป็นต้น ได้ถึง 2,000 ตันต่อเดือน ฝ่ายจัดส่งและคงคลังสินค้า มีหน้าที่จัดเก็บอลูมิเนียมที่ผลิตได้เข้าคลังสินค้า และจัดส่งให้แก่ลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศให้ทันตามกำหนดเวลา ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตและส่งมอบผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า บริษัท United Aluminium อินดัสตรี้ จำกัด จึงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาคุณภาพ ทั้งในด้านการออกแบบ การผลิต การควบคุมมาตรฐาน และการบริการที่รวดเร็ว ครบถ้วน และตรงต่อเวลา เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าอย่างสูงสุด สมกับปณิธานของบริษัทที่ว่า สินค้ามาตรฐาน จัดส่งครบถ้วนตรงเวลา พัฒนาอย่างต่อเนื่อง